ครับก็วันนี้ตัวแทนบลจ. MFC นะครับผมมิกนะครับก็จะมาแนะนำกองทุน MGALL-RMF นะครับหรือว่าชื่อเต็มๆนะครับกองทุนเปิด MFC Global Strategic Allocation เพื่อการเลี้ยงชีพ การที่ผมเอากองนี้มาในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะตอบคำถามท่านสักสามเรื่องนะครับคำถามแรกคือ ท่านเคยเหมือนกับว่ารู้สึกไหมว่าไม่รู้จะลงทุนอะไรดี หรือตอนนี้หุ้นในตลาดแพงไปไหมตลาดมันแพงไปไหม ไม่รู้จะเข้าจังหวะไหนดีนะครับกองทุนนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ อันที่สองนะครับปัญหาที่สองที่ส่วนใหญ่ผู้คนจะเคยเจอกันก็คือ เราลงทุนในพวกแบบ traditional portfolio โดยปกติเช่นกองทุนหกสิบ สี่สิบแต่รู้สึกว่าเวลาหุ้นตกก็เจ็บนี่หว่า ใช่ไหม ทุกท่านน่าจะเคยเหมือนกับมีประสบการณ์ด้านนี้บ้างนะครับกองทุนนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เช่นกัน อันที่สามก็คือ เวลามีข่าวลบหรือข่าวไม่ดี เราจะปรับพอร์ตของเรายังไงดี อ่า กองทุนนี้ก็ช่วยได้เช่นกันนะครับมาดูกันที่เรื่องข่าวก่อน ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับว่าช่วงนี้ข่าว หลายๆเยอะ ข่าวดีแทบไม่ค่อยมีนะครับมีตั้งแต่ trade war บ้างละสงครามบ้างละนะครับเรื่องเงินเฟ้อบ้างละดอกเบี้ยลดเพิ่มคงบ้างละนะครับ หรือเรื่องหนี้ของระหว่างประเทศก็ตามนะครับ กองทุนนี้นะครับสามารถพาท่านฝ่าพวกนี้ไปได้เกือบหมดเลย ผมให้ดูตัวอย่างนะครับปี สองพันแปด กองทุนนี้เขาใช้กลยุทธ์ที่เขาเรียกว่า All Weather Strategy ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น license นะครับของทาง Bridgewater กองทุนนี้ในปี สองพันแปด นะครับสามารถ นำให้กองทุนนี้ผลตอบแทนกลับมาเป็นบวกได้นะครับขออภัยครับ กลับมาเป็นบวกได้ครับในแค่ช่วงเวลาเวลาเก้าเดือนเท่านั้นเอง ถ้าเราไปลงทุนในหุ้นโลกนะครับหรือเส้นสีแดงเนี่ย ผ่านไป เกือบสามปียังติดลบอยู่ หรือถ้าเราลงทุนในกองทุน หกสิบ สี่สิบ ก็ยังติดลบอยู่นะครับกองทุนนี้เลยเรียกว่ามีประสิทธิภาพในการที่จะพาทุกท่านฝ่าวิกฤตไปได้นะครับแล้วใครเป็นคนคิดกองทุนนี้ขึ้นมานะครับกองทุนนี้นะครับถูกคิดค้นโดยนักลงทุนระดับตำนานนะครับหรือว่าเป็น Fund Manager ระดับตำนานชื่อเรดาริโอ คนที่เทียบเท่าเขาได้มีใคร วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับ เขาอยู่ที่ไหนครับเขาอยู่ที่ Bridgewater ซึ่งตอนนี้เกษียณแล้วนะครับแต่เขาเป็นคนคิดโมเดลนี้ขึ้นมา โมเดลนี้ All Weather ครับจัดตั้งมาแล้วสามสิบปีนะครับลูกค้าเป็นใครลูกค้าคือกลุ่มสถาบันขนาดใหญ่ของในอเมริกาหรือระดับโลกนะครับแต่ว่าวันนี้ทุกท่านสามารถลงทุนได้เหมือนสถาบันพวกนี้เลยนะครับ Bridgewater ตั้งมาแล้วห้าสิบปีครับ เขาเป็น hedge fund อันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถลงทุนในกลยุทธ์แบบนี้ใน hedge fund ระดับโลกแบบนี้ได้ผ่านกองทุนนี้ครับ เขาเทียบกองนี้เอาไว้กับ กระเป๋าแบรนด์เนมอย่าง Hermes ทุกท่านน่าจะเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วนะครับว่ามีแค่เงินลงทุนกองนี้ไม่ได้นะครับ ในจีนนะครับลูกค้าต้องลงทุนเป็นพันๆล้านเพื่อแย่งกันขอซื้อกองของ Bridgewater นะครับ หรือ ขั้นต่ำเลยต้องมีอย่างน้อยแบบ ห้าสิบ ล้านขึ้นไป แต่ก็ยังไม่ได้สิทธิ์นะครับ อาจจะแค่มีสิทธิ์เท่านั้นแต่ยังไม่ได้ถูกรับเลือกนะครับ แต่ว่าในวันนี้ทุกท่านสามารถซื้อกองทุนนี้ได้ผ่าน MFC นะครับ เราจะซื้อกองทุนนี้ได้ยังไงนะครับ ก็พอดี Bridgewater Bridgewater นะครับเขาไปร่วมมือกับ บลจที่ชื่อว่า เอส เอส จี เอ ซึ่งเขาเนี่ยผลิตพวก อี ที เอฟ เป็นรายแรกของโลก ท่านจะรู้จัก เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เอส พี ดี อาร์ Gold นะครับ แน่นอนว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะลงทุนกองพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็บลจเนี้ยเป็นคน wrap up กองทุนนี้ขึ้นมาร่วมกับ Bridgewater นะครับ โดยเขาจะได้รับโมเดลจาก Bridgewater เนี่ยทุกวันในการปรับพอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า Bridgewater เป็นคนส่งโมเดลนี้มาให้ทาง ตัว เอส เอส จี เอ หรือ State Street เนี่ยในการปรับพอร์ตให้ทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะตอบโจทย์เรื่องอะไรบ้าง ที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือ ไม่ต้องปรับพอร์ตเอง ไม่ต้องดูจังหวะเองว่าตอนนี้จะลงทุนอะไรดี ตลาดแพงไปไหม ถูกไปไหม นะครับ ไม่ต้องสนใจว่า เราจะต้อง เจอข่าวนี้เจอข่าว trade war เราควรจะต้องขายหุ้นออกหรือเปล่า กองทุนนี้ปรับให้หมดนะครับ มั่นใจได้ อ่ะเราลงทุนผ่านกองอะไรนะครับ เราลงทุนผ่านกอง เอส พี ดี อาร์ Bridgewater All Weather อี ที เอฟ Fund นะครับ อย่างที่แจ้งไป เมื่อกี้ผมมีพูดถึงเรื่องกองทุนประเภทแบบ หกสิบ สี่สิบ ไว้ใช่ไหมครับ ทุกท่านรู้ไหมครับว่ากองทุน หกสิบ สี่สิบ ที่ทุกท่านลงทุนอยู่เนี่ย จริง ๆ แล้วความเสี่ยงมันไปกระจุกอยู่ในหุ้นประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันเป็นเพราะว่า volatility ของตัวหุ้นเนี่ยมันสูงมาก มันทำให้ตราสารหนี้ที่เราไปลงเนี่ยมันไม่ cover นะครับ มันไม่ได้ cover ความเสี่ยงของฝั่งหุ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น กองทุนนี้เขาจะแก้ไขให้นะฮะ แล้วก็การที่เราไปกระจายการลงทุนในหลากหลาย asset เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ มันมีประโยชน์อะไรบ้าง มันมีประโยชน์ในแต่ละสภาวะเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน เช่น ช่วง ตลาดกำลังเติบโตอย่างรุนแรงเลย ช่วงตลาดกำลังตก ช่วงเงินเฟ้อสูง ช่วงเงินเฟ้อต่ำ แต่ละ asset มันจะมีเขาเรียกว่าขาขึ้นขาลงที่ไม่เหมือนกัน กองทุนเนี้ยเขาจะผสม ผสมให้เรานะครับ ผสมว่าเอ้าให้น้ำหนักอันไหนเยอะดี ให้น้ำหนักอันไหนน้อยดีนะครับ อันนี้ก็เลยเป็น framework ของเขานะครับว่าในแต่ละสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยลงทุนอะไรดีบ้างนะครับ เช่น เศรษฐกิจเติบโต ลงหุ้น ลงโภคภัณฑ์นะครับ เงินเฟ้อสูงลงอะไรดี เงินเฟ้อสูงเราก็ไปลง inflation link bond สิ inflation link bond คืออะไร ตราสารหนี้ที่ผลตอบแทนผูกกับเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อสูงเราก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ เศรษฐกิจชะลอตัว เวลาชะลอตัวเฟดน่าจะลดดอกเบี้ย เราก็ลงพันธบัตรเยอะหน่อย หรือลงทองคำเพิ่มนะครับ เงินเฟ้อลดลง อ่ะเงินเฟ้อลดลงก็ดีสิ ก็ไปลงหุ้นนะครับ หรือลงพันธบัตรเพิ่มอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นโมเดลที่ทาง Bridgewater นะครับเขาจะส่งให้กับตัว State Street ในการปรับพอร์ตให้ทุกท่านนะครับ ทุกท่านอยากรู้แล้วอ่ะแล้วพอร์ตมันจะหน้าตาเป็นยังไง ไหนใครมองเร็วๆแล้วบอกหน่อยว่ามันแปลกๆไหมครับหน้าตาพอร์ตตัวนี้ portfolio ปกติสัดส่วนสูงสุดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยไหม แต่ว่านี่ตัวนี้ nominal bond หรือก็คือพวกตราสารหนี้นะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มีหุ้นอีก สี่สิบสอง inflation link bond อีก สามสิบเจ็ด แล้วก็มี commodity หรือว่าพวกประเภททองคำอะไรประมาณนี้นะครับอยู่ในนั้นด้วยประมาณอีก สามสิบหก กองทุนนี้เขาใช้เขาเรียกว่าเหมือน derivative หรือ leverage ได้ มันเลยทำให้อย่างที่ผมบอกไปในหน้า หกสิบ สี่สิบ เมื่อกี้ว่า เอ๊ะ เวลาเราถือหุ้น หกสิบ ตราสารหนี้ สี่สิบ ทำไมเรื่องความเสี่ยงมันไปกระจุกในหุ้น ก็เพราะว่าหุ้นมันสร้างความเสี่ยงที่เยอะ กองทุนนี้ก็เลยไป leverage ในส่วนของตราสารหนี้เพิ่ม เพื่อให้ความเสี่ยงหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้เนี่ยสู้กับหุ้นได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆกองทุนนี้ลงทุนในประมาณสี่ asset ด้วยกัน ตราสารหนี้ หุ้น commodity หรือมีทองในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ inflation link bond นะครับ โดยเขาจะมีการ leverage ให้เราเพื่ออะไร เพื่อให้ความเสี่ยงของท่านเท่ากันทุก asset อ่าโอเคนะ ยังเข้าใจกันอยู่นะครับ เรามาดูกันบ้างว่าเขาลงทุนอะไรบ้างนะครับ ก็ในบอลนะครับ ก็มีลงทั้งในสหรัฐยุโรปออสเตรเลียนะครับ ยู เค แคนาดานะครับ หุ้นเองก็เหมือนกัน ก็ลงทุนในสหรัฐยุโรป ญี่ปุ่นก็กระจายไปหลายๆประเทศนะครับ กระจายให้เราหมดเลยนะครับ Commodity ก็มี broad ก็คือลงแบบทั่วๆไปทุกอย่างเลยนะครับ ที่เป็น Index นะครับ แล้วก็ลงทุนในทองด้วยนะครับ Inflation Link ก็แน่นอน Inflation จะผูกกับในสหรัฐนะครับเป็นหลัก มาที่ผลตอบแทนบ้างนะครับ เมื่อกี้เห็นไปแล้วว่าปี สองพันแปด กองทุนนี้ทำได้ดี ถูกไหมครับ จริงๆ กองทุนนี้ได้รับการจัดตั้งที่สหรัฐนะครับ เป็น อี ที เอฟ นะครับประมาณช่วงเดือนเดือนสามปีนี้เองนะครับ แล้วผลตอบแทนที่เขาทำได้นะครับ ตั้งแต่จัดตั้งเนี่ยประมาณ เจ็ด เดือนเนาะประมาณ เจ็ดแปด เดือนก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วกองทุนของ เอ เอฟ ซี เนี่ยเราก็มีจริงๆ เรามีเปิดเป็นกองทุนธรรมดาด้วยนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อเดือนสิงหา ก็ทุกคนเข้าไปกดไปดู เอ็น เอ วี ได้นะครับ ชื่อ MGALL จะมีทั้ง Hedge และ Unhedged นะครับ ก็ช่วงประมาณสัก สองสาม เดือนมานี้ก็บวกประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่ากองทุนนี้ทำได้ดี แล้วมันจริงไหมที่บอกว่าไอ้สี่ asset เมื่อกี้มันทำผลตอบแทนได้ในแต่ละจังหวะที่ไม่เท่ากันก็ตามผลนี้นะครับทำได้จริงๆนะครับ ก็ในช่วงเดือนสี่นะครับ ที่ทำได้ดีคือตราสารหนี้นะครับกับเงินสด หรือว่าพวก money market นะครับเดือนห้าหุ้นทำได้ดีกับเงินสดเช่นกันอะไรเงี้ยครับเพราะแต่ละเดือนมันก็จะมีผลตอบแทนของแต่ละ asset มาช่วยพยุงพอร์ตเรานะครับ แล้วมาดูเรื่องความเสี่ยงบ้างนะครับ มีการ กดความเสี่ยงลงมาเท่าๆกันจริงไหมก็อันนี้คือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์นะครับ ก็คือผลตอบแทนของเขากับความเสี่ยงเท่าๆกันเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราไปลง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยล่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้ผลตอบแทนเรา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่โวหรือความผันผวนเนี่ยขึ้นไปถึงเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือความเสี่ยงที่เราต้องรับได้ในการเข้าไปลงทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ อ่ะไม่มีอะไรมากจริงๆ กองทุนนี้อยู่ระหว่างการจดจัดตั้งนะครับ น่าจะจดจัดตั้งเสร็จประมาณช่วงเดือนธันวา ผมเอากองนี้มาให้ทุกท่านดูก่อน เพราะว่าคิดว่ากองทุนนี้มันน่าจะช่วยให้ เงินเกษียณของทุกท่านนะครับ ไปได้ในทุกสภาวะเศรษฐกิจจริงๆนะครับ ก็ขอฝากกองทุน MGALL-RMF ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ